คุณเคยมีความคิดที่ยิ่งใหญ่แวบเข้ามาในหัว แต่กลับถูกเสียงเล็กๆ ภายใน ดับความฝันนั้นลงอย่างรวดเร็วไหมคะ นั่นไม่ใช่ความประมาท แต่เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการจำกัดความฝันตัวเอง เสียงในหัวเหล่านี้ทำหน้าที่เป็น ยามเฝ้าประตูที่คอยปกป้องเราจากความเสี่ยงและความผิดหวัง แต่ในขณะเดียวกันก็กักขังศักยภาพที่แท้จริงของเราไว้ การไม่กล้าฝันใหญ่มักไม่ได้มาจากความขาดแคลนด้านความสามารถนะคะ แต่มาจากความกลัวภายในที่สลับซับซ้อน ทั้งความกลัวที่จะล้มเหลวอย่างน่าอับอาย และความกลัวที่จะประสบความสำเร็จ จนต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก 8 เสียงในหัวที่ทำให้เราไม่กล้าฝันใหญ่ พร้อมแนะนำวิธีในการเปลี่ยนจากการจำกัดตัวเอง มาเป็นการท้าทายขีดจำกัด เพื่อปลดล็อกความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่เราคู่ควรค่ะ 8 เสียงในหัวที่ทำให้คุณไม่กล้าฝันใหญ่ เสียงเหล่านี้มีเจตนาที่ดีในการปกป้องเราจากความเจ็บปวด แต่กลับกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางการเติบโต และการค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของเรา 1. เสียงผู้กระซิบของโรคหลอกลวง The Imposter Syndrome Whisperer เสียงนี้มักจะพูดว่า เราไม่เก่งพอที่จะทำสิ่งนี้ได้ มีคนอื่นที่มีคุณสมบัติมากกว่า เสียงนี้สร้างความเชื่อว่าเราเป็นเพียงนักต้มตุ๋นที่รอเวลาจะถูกเปิดโปง เมื่อความฝันใหญ่เกินไป ซึ่งทำให้เราปฏิเสธโอกาส และถอยกลับไปสู่ความสำเร็จในระดับที่ปลอดภัย ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างการจำกัดตัวเองโดยไม่จำเป็น และทำให้เราเชื่อว่าการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้น ต้องมีคุณสมบัติที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งไม่มีอยู่จริงค่ะ เราจะใช้เวลาทั้งหมดในการเปรียบเทียบความขาดแคลนของเรากับจุดแข็งของคนอื่น แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ embracing imperfection จงตระหนักว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นจากเป็นมือใหม่ ที่เต็มใจเรียนรู้ จงเปลี่ยนจากการถามว่าเรามีคุณสมบัติพอไหม เป็นการถามว่าเราเต็มใจที่จะเรียนรู้ไหม เสียงที่ 2 เสียงผู้ปกป้องความปลอดภัย The Safety Guardian เสียงนี้เชื่อว่า ความฝันเล็กๆ นั้นง่ายกว่า ถ้าฝันใหญ่จะล้มเหลวอย่างน่าอับอาย เสียงนี้สร้างสมการที่ว่า ความฝันใหญ่เท่ากับความเจ็บปวดจากการล้มเหลวยิ่งใหญ่ ซึ่งทำให้เราเลือกเส้นทางที่ง่ายที่สุด และปลอดภัยที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกอับอาย หรือการถูกตัดสินจากภายนอก ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างชีวิตที่ต่ำกว่าศักยภาพ underutilized life เราเลือกจะใช้ชีวิตแบบพออยู่ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะถูกมองว่าเป็นคนล้มเหลว เราสูญเสียความสุขที่แท้จริงของการได้ท้าทายตัวเอง และค้นพบความสามารถใหม่ๆ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการนิยามความล้มเหลวใหม่ redefining failure จงมองความล้มเหลวเพียงเป็นข้อมูลป้อนกลับที่จำเป็นสำหรับการปรับปรุง การทำความเข้าใจว่าความอับอายเกิดจากความคิดของเราเอง ไม่ใช่จากเหตุการณ์ภายนอก เสียงที่ 3 เสียงผู้ยึดติดกับความคาดหวังภายนอก The external expectation binder เสียงนี้มักจะพูดว่า คนรอบข้างจะมองเราว่าบ้า หรือทะเยอทะยานเกินไป เสียงนี้ทำให้เรากังวลต่อการถูกตัดสินทางสังคม ว่าเรากำลังฝันถึงสิ่งที่เกินตัว หรือกำลังละเลยความคาดหวังเดิมๆของครอบครัวหรือเพื่อนฝูง ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราใช้ชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น และจำกัดความฝันของเราให้เข้ากับกรอบความคาดหวังของคนอื่น เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง และแรงขับเดียนที่มาจากความปรารถนาที่แท้จริงของเรา แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการสร้างความเห็นชอบภายใน internal validation จงตระหนักว่าการยอมรับของคนอื่น ไม่ใช่เงื่อนไขสำหรับการเริ่มต้น จงให้คุณค่ากับความสุข และความรู้สึกเติมเต็มของเราเอง เหนือกว่าความคิดเห็นชั่วคราวของคนอื่น เสียงที่ 4 เสียงผู้คำนวณความพยายาม The Effort Calculator เสียงนี้เชื่อว่าความฝันใหญ่นั้นต้องใช้ความพยายามมากเกินไป มันไม่คุ้มค่าที่จะเหนื่อยขนาดนั้น เสียงนี้จะคำนวณต้นทุนทางอารมณ์ และร่างกายของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และสรุปว่าการอยู่เฉยๆ หรือการฝันเล็กๆ นั้น คุ้มค่ากว่า ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างความเฉยชาและความเสียดายในภายหลัง Later regret เราเลือกความสบายในระยะสั้น และแลกกับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาว เราสูญเสียความตื่นเต้นและความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับการทำงานหนัก แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการเข้าใจความพยายามที่มีความหมาย meaningful effort จงมองความพยายามเป็นการลงทุนในตัวเราเอง ไม่ใช่ภาระ จงเชื่อมโยงความพยายามเข้ากับคุณค่า และจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเรา เสียงที่ 5 เสียงผู้สงสัยความสำเร็จ The Success Skeptic เสียงนี้มักจะพูดว่า ถ้าสำเร็จจริงเราจะรับมือกับความรับผิดชอบ และชื่อเสียงที่ตามมาไม่ได้ เสียงนี้แสดงให้เห็นถึงความกลัวต่อผลลัพธ์เชิงบวก เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความกดดัน ความคาดหวัง และการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่ากลัว ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราสร้างความหายนะให้ตัวเอง self sabotage เมื่อใกล้ถึงเส้นชัย เราจะหาวิธีทำลายโอกาสนั้น เพื่อกลับไปสู่พื้นที่ที่คุ้นเคยและควบคุมได้ เราจะหลีกเลี่ยงโอกาสที่ใหญ่กว่า เพื่อรักษาสภาพเดิมไว้ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการเตรียมพร้อมสำหรับความรับผิดชอบ preparing for responsibility จงมองความสำเร็จเป็นการยกระดับที่มาพร้อมกับความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่น จงสร้างระบบสนับสนุนที่จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ ๆ ได้
6. เสียงผู้กำหนดขีดจำกัดจากอดีต The Past Limiter เสียงนี้เชื่อว่าเราเคยล้มเหลวมาแล้ว และครั้งนี้ก็จะเหมือนเดิม เสียงนี้ใช้ประสบการณ์ในอดีตที่เจ็บปวดมาเป็นข้อจำกัดถาวรสำหรับอนาคต โดยไม่คำนึงถึงว่าเราได้เรียนรู้ เติบโตและพัฒนาไปมากแค่ไหนแล้ว ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราติดอยู่ในกรอบความคิดแบบตายตัว เราเชื่อว่าความสามารถของเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และยอมจำนนต่อโชคชะตาที่ถูกกำหนดด้วยความผิดพลาดครั้งเก่า แนวทางตอบโต้ต้องฝึกการมีกรอบความคิดแบบเติบโต จงตระหนักว่าความล้มเหลวในอดีตคือใบรับรองการเรียนรู้ ไม่ใช่หลักฐานยืนยันความสามารถของเรา จงมองย้อนกลับไปเพื่อหาบทเรียน ไม่ใช่เพื่อหาข้ออ้าง 7. เสียงผู้มองเห็นแต่ความซับซ้อน The Complexity Focus Keeper เสียงนี้มักจะพูดว่า การฝันใหญ่ต้องใช้ทักษะ ความรู้และทุนมหาศาล เราไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน เสียงนี้ทำให้เราจมอยู่กับภาพรวมทั้งหมดที่ซับซ้อน จนนำไปสู่ภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์ หรือ analysis paralysis ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราหยุดนิ่งอยู่ที่จุดเริ่มต้น เพราะความฝันดูยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะทำได้จริง เราเสียเวลาไปกับการพยายาม สร้างแผนการที่สมบูรณ์แบบ แผนที่จะเริ่มลงมือทำและเรียนรู้ไปพร้อมกัน แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการทำลายความซับซ้อนด้วยก้าวแรก จงลดความฝันที่ยิ่งใหญ่ให้เหลือเพียงการกระทำที่เล็กที่สุด และง่ายที่สุดที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ การลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อย จะสร้างความชัดเจนและแรงผลักดันที่จำเป็น 8. เสียงผู้เชื่อในโชคชะตาที่ไม่ยุติธรรม The Unfair Destiny Believer เสียงนี้เชื่อว่า คนอื่นมีโอกาสมากกว่า เราไม่ถูกกำหนดให้มีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เสียงนี้ทำให้เราเชื่อว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของโชคชะตา ทรัพยากรตั้งแต่เกิด หรือความได้เปรียบที่ยุติธรรมได้ไม่ได้ ทำให้เราไม่เชื่อในพลังของความพยายามส่วนตัว ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราสละอำนาจในการควบคุมชีวิต และมองความสำเร็จของผู้อื่นด้วยความอิจฉาหรือความขุ่นเคือง เรายอมจำนนต่อความคิดที่ว่าเราไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการมีความเชื่อมั่นในอำนาจส่วนตัว จงตระหนักว่าความพยายาม ความมุ่งมั่น และความสามารถในการเรียนรู้คือสิ่งที่อยู่ในการควบคุมของเรา จงให้คุณค่ากับการทำงานหนักมากกว่าโชคชะตา กุญแจสู่การปลดล็อกความฝันที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนจากการจำกัดความฝัน มาเป็นการโอบรับความทะเยอทะยาน คือการตัดสินใจที่จะเชื่อในตัวเองมากกว่าเสียงในหัว 1. ใช้คำถามจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันสำเร็จ The what if it works question เปลี่ยนโฟกัสจากความกลัว เมื่อเสียงในหัวพูดว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราล้มเหลว จงฝึกการเปลี่ยนคำถามเป็น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความฝันนี้สำเร็จอย่างงดงาม ให้รางวัลแก่จินตนาการ จงใช้เวลาในการจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การทำเช่นนี้เป็นการสร้างแรงจูงใจที่แข็งแกร่งกว่าความกลัวในการล้มเหลว 2. การสร้างพันธมิตรกับความไม่สบายใจ Befriend Comfort ความไม่สบายใจคือสัญญาณ จงตระหนักว่าความไม่สบายใจ ความสับสนและความกลัวที่มาพร้อมกับการฝันใหญ่ คือสัญญาณของความก้าวหน้า ไม่ใช่สัญญาณให้หยุด การเติบโตนอกพื้นที่ปลอดภัย จงมองหาโอกาสที่จะทำสิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจในแต่ละวัน การทำเช่นนี้เป็นการขยายพื้นที่ปลอดภัยของเราอย่างต่อเนื่อง 3. การตัดสินใจเชิงรุกในวันนี้ Proactive Decision Today พลังแห่งความมุ่งมั่น จงสร้างความชัดเจนว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเราคืออะไร และเขียนออกมาเป็นคำมั่นสัญญาที่ชัดเจน ทำก้าวแรกอย่างจงใจ จงตัดสินใจทำก้าวแรกที่วัดผลได้ในวันนี้ เพื่อเข้าใกล้ความฝันนั้น ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์หนึ่งครั้ง การเขียนบทความหนึ่งย่อหน้า หรือการอ่านหนังสือหนึ่งบท การทำก้าวแรกคือการทำลายวงจรของความกลัว เสียงในหัวที่ทำให้เราไม่กล้าฝันใหญ่ มักจะพยายามทำให้เราอยู่ในชีวิตที่ปลอดภัย แต่ชีวิตที่ปลอดภัยที่สุดคือ ชีวิตที่เราไม่กล้าเสี่ยงเลย ซึ่งเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความเสียดายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ จงตระหนักว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราคือพันธะทางศีลธรรม ที่เรามีต่อศักยภาพของตัวเองค่ะ จงโอบรับความฝันนั้น และเริ่มต้นก้าวแรกในวันนี้เลยนะคะ